ยอดภูกิ่วสูงคักแน่ บาดเฮาเจ็บป่วยไข้ทำไว้ดอกแน่เด้อ จักหน่อยนี่ต่างคนต่างสิลาหมู่เพื่อนลาหมู่เดียวกัน ลาเฮือนซานบ่อนเฮาได้เซาสน ลาหมู่พวกเฮือนซานบ่อนอยู่บ่อนหมู่ข่อยและหมู่เจ้าเฮาเอิ้นดอกว่าตาย จักหน่อยนี่บัดเฮาตายไปแล้ว เอาหยังไปมีกินทานเท่านั้นตัว ถือติดตัวหมู่เจ้าเอาไปได้บัดเถือตาย เอาไปนำบ่ได้ดีๆ เฮือนหลังใหญ่บ่อนเฮาเฮ็ด อย่าฝันเอา เอาไปนำบ่ได้ดีๆ นาท่งใหญ่บ่อนเฮาเฮ็ด อีแม่เอ๋ย ผู้ลางคนถืกลูกบ่ดี ขายกินแจกไปเบิดเกลี้ยง อย่าค่อยเอาหลายถอนมูลมั่งสังคโลก สาดกับคุห่างห่างเขาสิให้บัดเทื่อตาย โอ้ย ย่านแต่ตายปะ เฮ็ดจังไดพี่น้อง เอิ้นว่ามีแต่ทำบุญ บ่อนสิเป็นทุนสำรองก่อป่วยเอาไว้ บัดเทื่อตายไปแล้ว บุญกุศลบ่อนสร้างก่อ ให้คิดเห็นยอดภูกิ่วเฮาเด้อพ่อ ยอดภูกิ่วเฮาเด้อแม่ บ่อนเฮามาก่อสร้างลานธรรมกว้าง เอิ้นว่าบุญเป็นทุนเฮาเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยละนาม แล้วสุดท้ายนี่ขอให้ญาติพี่น้องทุกทุกท่านมางาน คณาจารย์ทั้งสงฆ์ทุกรูปองค์ในวันนี้ ผู้ที่เดินทางมาจากเมืองกรุงกวาง เมืองหลวงกรุงเทพฯใหญ่คือกันเด้อ ให้สดใสส่องแจ้ง แลงเช้าให้อยู่ดี ทุกข์อย่ามีมาใกล้ โรคาไข้ให้ไกลห่าง อันตรายให้หลีกเว้น มวลเจ้าอย่าสุมี การเจ็บท้องเจ็บสันหลังเปื้องไหล่ เจ็บบ่อนใดปวดบ่อนใดกะเซาสา มื้อนี้อย่ามีไข้ดอกจ้อยพร้อม สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอง เจ้าที่ผู้อยู่นั่นเจ้าฐานผู้อยู่ก่อน มเหสักหลักบ้าน บ้านโนนคำของเฮากะดี ฮอดยามทุกข์ขอให้มาบอกหวยซาเด้อ ฮอดวางซวยขอให้มาบอกเลข ให้พี่น้องออกเลขท้ายหมายได้ตั้งแต่เงิน สนุกพันใบแบ่งเบิดแฮงให้คนซา ให้นำบุญให้นำพลา ได้ก่อสร้างวัดภูกิ่วเด้อวังนี้ ให้สุขล้ นให้ หุ่งเฮืองใส เมียงเมียงเหลืองคือทองใสห้องห้องเอ้ย เอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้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 ย โอ้ย ลันนาม สา
สาธ
ธุ เอาบัดนี้เอาถวายพระก่อนจังว่า